ยายทองคำแพงคำอายุ 76 ปีครับไทบ้านวังหินตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม กำลังพาผู้สื่อข่าวครับ เดินเบิ่งคันแทนาทองคำ กะตั้งชื่อตามชื่อของคุณยายเล่านั่นละ และกับผลผลิตทางการเกษตร ที่ได้ถึงคันแทนากับเปรียบเสมือนทองคำว่าจังสั่น โดยยายทองคำบอกว่าจังซี่ครับเจ้าของนี่เฮ็ดการเกษตรมาตั้งแต่ยังเป็นสาวๆและกับปัจจุบันครับก็ยังเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลายอย่าง แล้วก็จุดเด่นครับที่เฮ็ดรายได้ให้ซุมื้อก็คือผลผลิตทางการเกษตรอยู่เทิงคันแทนานี่ละ ซึ่งคันแทนานี่ก็ได้ปรับพื้นที่ให้มีขนาดกว้างครับเพื่อที่สิปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆบ่สิเป็นบักฮุ่งบักเน่าบักเขือบักพริกหมู่นี่ละนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่เฮ็ดการเกษตรผสมผสานครับ มีเทิงบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็สิมีคุณตาครับเป็นคู่ชีวิตนะซอยกันเฮ็ดเวียกทำมาหากิน ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวพุ่นละเพิ่นแต่งงานกันก็ซอยกันเฮ็ดเวียก จนอายุตอนนี้ก็สิ80 ปีแล้วเนาะ ส่วนลูกหลานก็เฮ็ดการเกษตร อยู่นำกันครับเป็นครอบครัวใหญ่อยู่นำกัน คุณยายทองคำก็บอกว่าจังซี่ครับ ว่าซุมื้อนี้สิตื่นแต่เช้าครับซุมื้อละหาบน้ำหดน้ำต้นไม้ ให้แนวกินงัวอาหารเป็ดอาหารไก่ แล้วก็เก็บพวกผลผลิตว่าสิเป็นผลไม้พืชผักสวนครัวต่างๆ ที่อยู่นำคันแท่หน้าอยู่ในสวนนี่ละไปขาย ก็มีคุณตาครับขับรถไปส่งอยู่ตลาดนัดชุมชนอยู่ในตำบลและก็หมู่บ้านใกล้เคียง ยายทองคำกับบอกต่อว่าจังซี่ครับ การที่ได้เฮ็ดการเกษตรเลี้ยงสัตว์เก็บผักขายทุกมื้อ รู้สึกมีความสุขครับและก็ภูมิใจในอาชีพที่เป็นเกษตรกร เพราะว่าสามารถที่สิหาเลี้ยงเจ้าของและก็ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขและก็มีครอบครัวที่อบอุ่นมาฮอดซุมื้อนี้ โดยคุณยายทองคำก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลครับซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างที่เป็นเครือข่ายการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรต้นแบบเพื่อขยายผลระบบเกษตรกรรมยั่งยืนของจังหวัดมหาสารคามนำครับ อ๋อที่ทองคำก็เลยตั้งว่าคันแทนาทองคำ
จ้า
อ๋อมีหยังในอยู่คันแทนาทองคำเฮานี่ยาย
มีบักพริกมีบักฮุงมีบักเขียดอกกระเจียวมีมวนมีมวนไปสละ
ครับครับ
จ้า
หลายอันหลายแนว
จ้า
ครับ
ผสมผสาน
โอ้ยเก็บไปขายทุกอาทิตย์ได้ติยาย
ไปอยู่มือใดเพิ่นเปิดค่า
ครับได้เงินดีแต่ไหนวะติ
จ้าพอได้ใส่
ว่าได้ใจเนาะเป็นไงอยู่ครับอยู่ครับสองตายายนี่สามารถที่สิ
จ้า
สามารถทำมาหากินเลี้ยงเจ้าของได้ฮอดนี่ภูมิใจบ่ยาย
ภูมิใจอยู่ค่ะ
อ๋อครับแต่ละมื้อเขาเฮ็ดหยังได้ซุมื้อนี่
ซุมื้อนี่ก็ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็มาโหดผักแป้นดัวโหดบักพริกดัว
เออเฮ็ดหยังอีก
บัดนี้ก็ไปหาเสียหญ้าไปหาเอาหญ้าให้งัวให้เป็ดให้ไก่ไปทะเล
แล้วก็เก็บ
ทุกอย่าง
เก็บผักไปขาย
จ้า
อ๋อ
เช้าก็เก็บได้คู่หนึ่งพุ่น
อ๋อครับมีความสุขบ่อยู่กับตากับอยู่สองตายายเฮาแล้วก็มีลูกลูกหลานก็มาอยู่ไกลๆนำนี่
จ้าฮอดมื้อใดนั่นเขาก็แตกจากมาคันว่าอยากไอศกรีมลูกห้าคนน่ะหลานอีกสิมีแต่แม่หญิงอ่ะ พอสาน้อยผู้เดียวบวชได้ประโยคหก
โอ้ครับครับภูมิใจบ่ครับเฮ็ดอาชีพเกษตรกรรมและสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้จนใหญ่จนมีอยู่มีกินซุมื้อนี่
ภูมิใจอยู่ค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่
จ้าเฮ็ดอยู่บ่เซาจักเที่ย
เรี่ยวแรงดี
จ้าตื่นขึ้นกะบ่มีโรคมีภัยเกี่ยวบ่ไปหาหมอดอกค่ะ
อืม
อยู่ธรรมชาติบัดนี้ก็ตื่นขึ้นก็มาหดผักมื้อละ40 หาบ 50 หาบ
โอ้ยอายุจักปีละยายคือหาบได้หลายปานนั้น
76ค่ะ
ยาย76แล้ว
ค่ะ
อ๋อคือแข็งแรงแท้
แล้วอายุอันพศ
โอ้76นี่ย่างเล่นนำท่งได้สบายเลย
ห้อยก็หาบน้ำแบกเขาได้อยู่แล้ว
โอ้ยครับครับครับหาบ่เฮ็ดหาบ่เฮ็ดนี่มันบ่ม่วนเนาะมันต้องได้เฮ็ดเนาะ
ค่ะคันว่ามาเฮ็ดนี่นักดากหลังก้นเป็นตามีโรคมายำคักคัก
เออเฮ็ดนี่ม่วนเลย
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดจังซี่แหละจ้า
ครับครับครับมีหนี้มีสินบ่ยาย
ว่าก็มีอยู่ล่ะนำบ้านเพิ่นนี่อันนั่นล่ะ
กองทุนเด้
กองทุนเงินล้านค่ะ
อ๋อ แต่ว่าบ่ยากสบาย
นั่นสบายอยู่ปีละเที่ย
เออ
หาเก็บไว้ไทยเพิ่น
อ๋อครับ
ขายได้ก็เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ครับ
ใส่เพิ่นว่า
อ๋อครับครับครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานตามฮอยพ่อรัชกาลที่
จ้า
9นี่มีความสุขเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ ครับ
มีความสุขอยู่
อืมครับ
บ่ได้นั่นดอกบ่เป็นหยังบ่ออดออดแอดแอดดอกหมู่เพิ่นว่าเจ้าคือย่างได้เจ้าคือแก่ได้โอ้กะจักแล้วก็ไปสิล่ะบุญวาสนาสันดอก เฮ้ย
<laughs>